สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอา FC ทุกคนเลยนะครับผมใหญ่นะครับจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนก็จะมาหาน้องต้นมันหรือน้องคนป่าของเรานั่นเองนะฮะ
คือมาแต่เช้าเลยนะ
ใช่คือจะมาเยี่ยมหาน้องเมื่อวานก็พาน้องไปไลฟ์สดที่บ้านก็นั่งคุยกันแบบสนุกเลยฮะวันนี้ก็ด้วยความคิดถึงน้องก็อยากจะเข้ามาเยี่ยมหาน้องแล้วนั่งคุยกับน้องอีกนะครับผมแต่ไม่แต่ผมดูแวบๆยังไม่เจอน้องกันตอนนี้ฮะไม่รู้น้องไปไหนทุกคน
อืม
ก็จะไปดูฮะว่าอยู่หลังบ้านน้องแดงหรือเปล่าหรือว่าอยู่จุดไหนนะทุกคนเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูน้องกันทีว่าอยู่ไหนกันแน่นะครับทุกคนไป
ไปหาน้องกัน เสียง
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาน้องต้นมันกันนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับผมพอเข้ามาเมื่อกี้ยังไม่เจอน้องเลยนะฮะ
คิดว่าอยู่ในบ้านไม่อยู่นะ
ใช่มาดูหลังบ้านน้องแดงกับน้องวัดดีกว่า
น้องตื่นแล้วตื่นไม่รู้ตื่นกี่โมงแล้วแต่ว่าไปอยู่ไหนไม่รู้
ใช่นี่คือก็หลังบ้านของน้องแดงกับน้องวัดนะครับเป็นส่วนของพ่อเขานะครับ
สวย
นี่ครับ ปลูกพิมเสนนะทุกคนนี่ฮะพิมเสนนะมีพวกผักกระเจี๊ยบบางอย่างนะครับ ทุกคนดูข้างหลังมันมีภูเขาอ๋อทำไมเล็กนะใช่ปะ
อืมเออ
ลงครับอยู่นี้ครับ
ไป
อ๋อกำลังช่วยน้องพ่อน้องวัดกำลังทำงานนะครับผมกำลังช่วยพ่อน้องวัดทำงานอยู่ปลูกพิมเสนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจดูแวบๆนะครับเหมือนกำลังก้มหน้าก้มตาปลูกอยู่หรือเปล่า ลุงโจสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่ามึงโจสวัสดีครับแปลว่าสวัสดีครับพ่อของ
นี่คือนี่กำลังปลูกไม้
ลุงนาอาครับสวัสดี
น้องแดงมาไอ้ น้องต้นมันช่วยปลูกนี่ไง
ไหนอ๋อเนี่ยทุกคนอ๋อเหมือนกำลังซ่อมจุดที่มันตายนะครับคนต้นที่มันตายครับ
ปลูกแทนที่กัน
ใช่ปลูกแทนที่ก็ให้น้องต้นมันช่วยซ่อมนะครับทุกคน
อืม
นี่โอ้ยคว้ามาเลย ซาชมพู
อ๋อมันจบไปแล้วมาเฉย
อ๋อนี่มันจ่อเยอะเกียร์ท้าเซ่ยนะ
เออที่ต้นที่มันตายอะ
อันนี้ต้นที่มันตายครับทุกคนก็มีการซ่อมเพื่อเอาต้นใหม่ลงนะฮะต้นใหม่ลงต้นเก่าที่เอาออกมานะนี่ทุกคนไปอย่างนี้เลย โอ้
มา
โหส่วนมังโจสะอาดมากเลย หญ้าเตียนเลยอะมังโจถอนหญ้าเร็วมาก ว่า สวัสดีครับ <laughs> แล้วกำลังช่วยพ่อน้องวัด <laughs> กำลังปลูกต้นที่ซ่อมแซมนะทุกคนโอ้น้องขยันมากคือแบบ
เออ อ๋อ
มาช่วยงานเนาะ
มา
ไม่อยู่เฉย
นี่เหรอ มันจะปลูกต้นเดียวเหรอ
ต้นเดียว
อ๋อคิดว่าจะปลูกแบบคู่กันเราต้นที่แบบไม่ค่อยแข็งแรง
ต้องดูขนาดต้นมาถ้ามันต้นเล็กก็ปลูกคู่กันได้ลุงโจหรือว่า
อ๋อ
ได้นะ
เราก็พอมีความรู้เพราะว่าเราพ่อบ้านเราก็ทำนะครับทุกคน
บ้านเราก็ทำทุกคนก็พอมีรู้อยู่ว่าควรปลูกแบบไหนยังไงโอ้แต่น้องปลูกเก่งนะดู ไม่เคยทำแต่ว่าทำได้อะ
เชื่องอย่า
ซีกันยังให้ครัวอยู่นะ
น้องต้นมันเขาเก่งอะ
เออ ขยันนะมังโจ
ขยันมาก
ขยันเหรอ ดีแล้วมังโจสอนมาเยอะๆจะได้ทำงานเป็นตอนโต มาช่างยากว่าช่างยา ช่างไหนมาซื้อไหน
นี่ครับ
นี่ครับเลยก็ช่วยปลูกอีกคนครับ
การปลูก
วันนี้เมาเลยไหมครับแล้วก็เอายิ้มน้ำเมาแล้วเมาท้องเราอยู่นะพ่อ เมาท้องเราเลยอ่ะตอนนี้เหรอ <laughs> วันนี้ทำให้หมดทั้งไร่นะบอกโอเคทำได้ครับ
ดีแดดไม่ร้อนมากนะมันก็เลยแบบว่ายังสบายๆ
อืม
แต่เราต้องหาเสื้อแขนยาวใส่นะเดี๋ยวบางช่วงที่ช่องถูจุกถูอ่ะพวก
สบายแล้ว
โอ้โหวิวดีเนาะชีวิตหลังบ้านแบบภูเขาล้อมรอบมองเห็นหมดเลยดิ
บอกว่า
ทุกคนครับไร่แบบ ชีวิตอย่างนี้มันโอเคมากครับทุกคน อืมโอ้โหเก่งมาก อืม ก็ยิ้มหน่อย เหนื่อยเหนื่อย โอ้ผมชอบแบบลองเวลายิ้มนั้นมีความสุขดีนะครับ นี่เป็นพี่คนที่ทำงานกับพ่อต้องวัดนะครับ ชื่อพี่ฤทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์
ครับอันเนี้ยพ่อวัดพ่อแดง
อืม มึงจบแล้วมึงจบมาปะ
อ่าเออ
เอาละ ยายเผลอ
ใครนะ
มึงจบมานะ
อ๋ออยู่บ้านทำกับข้าวอยู่
อืม เอาข้าวให้มึงให้โจกินใช่ปะ
ใช่ทำกับข้าวอยู่
อ๋อ ผมหาว่าแฟนมึงโจอยู่ไหนเขาว่าอยู่ในบ้านเขาเอาข้าวให้รอทำกับข้าวให้กินอยู่ดีนะแต่ว่าทำงานไปแล้วมีคนทำกับข้าวให้กินก็แบบดีมากเลยอะ อันนี้มึงโจเพาะพันธุ์ไว้เองหมดเลยใช่ปะ
อันนี้ไม่ได้พอตัดสดแล้วก็เสียบเลย
อ๋อตอนสดเลยเหรอไม่เอาคิดว่าจะรอให้รากมันอะไรมันลงก่อนมันไม่รอใช่ปะ
ใช่ รอไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันที่จะฝนหมดก่อนใช่ปะ
ใช่รอไม่ทันแล้ว
ช่วงนี้ฝนตกทุกคนต้องรีบแบบว่าเอามาลงก่อนนะถ้าไม่ลงตอนนี้คือจะแล้งแล้วจะปลูกรอดยากมากทุกคนถ้ามันถึงแล้วที่หน้าแล้งนะฮะ
ใช่ เนี่ยถ้าได้น้ำเสียบสดๆยังก็เป็นง่าย
อืม มาดูที่ต้นมันกันนะครับ นี่โอ้โหมีการบดดินให้ละเอียดแล้วก็ ไว้ข้างๆเพื่อมันไม่เป็นก้อนนะทุกคน ว่าเดี๋ยวใจเกวียนนี่อยู่นะ เดี๋ยวใจเกวียนไปใส่อะ เดี๋ยวอะไรคุณหลงมีอะไรเกิด มีสับปังเล่
ฟังเล่
ปังเล่ปังเล่ แต่ว่าน้องอยากเที่ยวไหมน้องอยากเที่ยวครับอยากไปทะเล รอก่อนนะเดี๋ยวให้เจนชัยพาไปนะพ่อ พี่เจนชัยดีเกิดอ่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวลุงโจเรียกมาขึ้นมาทำได้กี่โมงมึงโจ
มาตั้งแต่7:30แล้ว
7:30แล้วโอ้โหต้นมันตื่นเช้ามากทุกคน ขึ้นมาตั้งแต่7:30ขึ้นมาช่วยงานพ่อน้องวัดนะครับสุดยอด
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องขึ้นน้ำเลยเนี่ย
นี่เหรอรดน้ำเลยเหรอ โอ้น้าบอกว่าคุณน้าบอกว่าเสร็จปุ๊บจะขึ้นน้ำต่อเลยนะทุกคนเพราะว่าจะไม่ปล่อยให้ดินมันแห้งเนาะให้มันชุ่มฉ่ำไว้ก่อน
เหลือกี่ต้น
เรากี่ต้น
4-5 ต้น6 ต้น
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหมลุงโจ
ใช่
แล้วก็หมดแล้วทุกคนใกล้หมดแล้วครับเหลือ6ต้น
เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวน้องต้นมันจะได้พักแล้ว
ใช่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บมันจะพักนั่งคุยกับเราสักครู่หนึ่งครับ ไม่ได้ซื้ออะไรน้องกินเลยวันนี้
นี่บ้านน้องวัดก็มีขายของ น้ำ สองต้นมันจะ
ว่าสปอยใส่ยา ถามว่าน้องเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยครับ ทำสบายสบายงานถือว่างานสบายสบายมากครับ สำหรับน้องคือชิวๆเลย
เดี๋ยวจะขึ้นน้ำเลยนะ
นี่เดี๋ยวขึ้นน้ำ พร้อมไหมครับทุกคนเดี๋ยวน้าจะขึ้นน้ำนะครับ
ผมดูหรือยังครับ
ทุกคนมาดูว่าตอนขึ้นน้ำน้องต้นมันตกใจไหมเจอสปริงเกอร์ ว่าไกลเท่ยะ <laughs> คือสังเกตสะพายกระเป๋าน้องคือสะพายไม่ปล่อยทุกคนใบนี้คือน้องรักมากสะพายตลอดเวลานะครับทั้งที่กระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะเห็นมีแค่เหรียญ10 บาทนะครับผมแต่น้องสะพายไม่ปล่อยเลยทุกคนถือว่ารักของห่วงของมากครับ มาดูครับ
เดี๋ยว พ่อน้องวัดจะทำการเปิดน้ำรดน้ำเมื่อที่เรา ต้นไม้เราปลูกมาสักครู่นะครับ
คอยอยู่ว่า น้องรอดูมันรอช่วยดูสปริงเกอร์ถ้าคนไหนหมุนไม่หมุนจะคอยช่วยแบบว่าตีให้มันหมุนนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทุกคนมาแล้ว โทรศัพท์มึงตก นี่ครับน้องก็ใช้สายตามองอยู่ว่า คนในหมุนไม่หมุนนะครับน้องก็จะเล็งอยู่
มันสวยนะเนี่ย เด่น
ดอกไม้สวยมาก
เป็นดอกหญ้าแล้วแต่มันมีความสวยงามของมันอยู่
สีสวย
นะครับท้อรถมันก็
ว่า ทุกคนท่อหลุดนะครับแต่ว่าตรงนี้เหมือนเป็น ท่อเมนหลักที่หลุดนะครับแต่ต้องปิดน้ำก่อน ก็ใกล้ที่อ่ะ นี่นะครับไปช่วยนะแต่ว่าน้ำมันแรง
เดี๋ยวเปียก
อุดไว้เฉยเหรอ
ดูดิอ่ะ
ว่า อยู่ท่อทั่ว ดูท่อหลุดท่อของพื้นดิเป็นอะไร ลองไปดูนะครับทุกคน แต่เราก็จะเช้ากว่าพ่อ น้องวัดหน่อยครับน้องวัดจะอยู่ไกลกว่าเขาถึงก่อนนะครับ
ล้างมือก่อนนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอ ไปพาน้องมันไปล้างมือก่อนนะครับก็จะไปนั่งคุยกันหน้าบ้านน้องวัดกันนะครับผมไป
นี่ครับ
โอเคพี่นี่แล้วก็ซื้อขนมมาแล้วครับเพื่อเติมพลังให้น้องเมื่อกี้เห็นน้องทำงานเหนื่อยหรือเปล่าน้องก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าเราซื้อมา
เมื่อกี้นี้ อันนี้ไม่ได้กินบ่อยนะ กินนานๆทีเนี่ยไม่ได้กินบ่อย
ใช่นะวันล้มกินนานๆทีทุกคนส่วนมากซื้อนมให้กินมากกว่านะครับนี่
นมน้ำทั่วไป
อ้างว่า แต่ว่าเป็นมื้อเช้ากับน้องไปนะฮะ <laughs> เมื่อเช้าผมแวะดูข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกคนแต่ว่าร้านวันนี้ร้านไม่ขายครับน้องก็เลยอดกินเลยก็จะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้น้องกินซะหน่อย
น้อยป่ะโอเคอยู่
คุยกับว่า
หม่าล่า
รถวิ่งไปวิ่งมาเยอะนะครับบ้านวันนี้เพราะว่าเป็นช่วงหาหน่อไม้
มาพี่เตี้ย
คุยกับว่า โอ้โหทีแบบมุมหลังสวยมาก น้องกัดดังแคลบๆเลยครับ อร่อยครับ ก็โอเท่โอเท่กระทากุ้ท่องมา พอกินน้ำตามไปทุกคนเดี๋ยวมันขนมติดคอ
เอาเค็มๆเลยเป็นหม่าล่า
โอ้อากาศดีเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวก็ได้เข้างานต่อแล้วผมวันนี้ผมหยุดงานเดี๋ยวอยากจะพาน้องคนป่าหรือว่าน้องต้นมันเราครับอาจจะแบบไปเที่ยวในป่าสักหน่อยเดินเที่ยวป่าไป แคมปิ้ง
ต้องระวังนะต้องพกอาวุธไปด้วยเพราะว่าป่ามันอันตราย
ยังคิดอยู่ว่าจะมีเวลาไปกี่โมงดี แต่ว่าอยากชวนเพื่อนไปสักคนสองคนเจนชัยไม่รู้จะว่างหรือเปล่าคนจะชวนเจนชัยไปด้วย
ต้องโทรถามเจนชัยว่าจะมาด้วยป่ะ เสือ อืม ด้วยพี่มิกยังอ่ะ
บอกแล้วแล้วเขาโทรมา อากาศดีสเวียว่า โอ้กำลังหิวพอดีฮะ โอเคทุกคนพี่ๆเดี๋ยวขอให้นั่งกินกันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีฮะว่าตอนกินเสร็จแล้วนั้นเป็นไงบ้างทุกคนไป โอเคพี่ๆครับตอนนี้เราทั้ง3คนก็กินกันเรียบร้อยแล้วผมมีน้ำมีขนมที่กินไปเมื่อกี้นะฮะก็ตอนนี้จะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะก็ พี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแล้วก็น้องต้นมันก็วันนี้ได้เห็นความขยันของน้องที่แบบว่าน้องตื่นมาช่วยงานพ่อน้องวัดแต่เช้าแค่7 โมงกว่าทุกคนว่าน้องเก่งมากมีความพัฒนาแล้วก็มีความแบบว่ากล้าทำกล้าคิดที่มากขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวไง รอดูคลิปต่อไปจะไปไหนกันนะหรือว่าพี่ๆอยากให้น้องทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า3คนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย